รับเข้าสู่งานโครงการแข่งขันพิธีกรงานอีเวนต์ Event MC
Ready, the show's about to start. Feel the beat, hear the heat, let it capture your heart. People gather, lights flicker, it's the moment of fame. Raise your hands, clap your hands, let's ignite the flame. Spotlight shine, feel divine, we're all part of the show. Trumpets blare everywhere, let the energy flow. Move your feet in the beat, let's make the night ours. Every dance, every chance, we're reaching for the stars. Dance, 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 we're the life of the party. Jump, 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 we'll be shining so brightly.
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่การประกวด Event MC the Idol สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศครับ
The night we'll take the sky. Body, body, let it go. Feel the rhythm in your soul. Lively brass taking control. Lose yourself in the roll. Roll. We're moving, we're grooving like there's no tomorrow. Hearts beating, lights fleeting, no room for sorrow. Trombones boom and saxophones serenade. Living large, feeling charged, let's never fade. Dance, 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 we're the life of the party. Jump, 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 we'll be shining so brightly. Sing, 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 let's let our voices fly high. Tonight's the night, we'll take the sky. Oh, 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 oh. Get ready, get steady, the show's about to start.
Feel the beat.
ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ศูนย์หกค่ะนายจาตุพิษพุทธามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ และนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะ
Raise your hands, clap your hands, let's ignite the flame. Spotlight shine, feel divine, we're all part of the show. Trumpets blare everywhere, let the energy flow. Move your feet in the beat, let's make the night ours. Every day.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่พิษณุโลกนะคะ มาร่วมโครงการของศูนย์เครือข่ายภาคการศึกษาไมซ์นะคะ ของภาคเหนือตอนล่างนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆ ให้กับน้องๆ เยาวชนไมซ์ของเรานะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าเด็กๆ สมัยนี้เก่งมากนะคะ มีความหลากหลายในการค้นหาเฟ้นหาความรู้ความสามารถของตัวตัวเองนะคะ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราบอกได้เลยว่าน้องๆที่มาจากหลากหลายต่างจังหวัดเองเนี่ยมาตั้งแต่ในส่วนของทั้งเชียงราย อุดรธานีนะคะ สมุทรปราการนะคะลพบุรีก็มาร่วมกับเรานะคะ น้องๆมีความตั้งใจมาก อยากจะฝึกฝนตัวเองเข้าไปสู่วงการไมซ์โดยเฉพาะในส่วนของการเป็น เอ็ม ซี Professional ก็หวังว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกนะคะ ในครั้งหน้านะคะ ก็หวังว่าอาจารย์หรือว่าผู้ประกอบการต่างๆนะคะน่าจะให้การสนับสนุนน้องๆต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มขจรกิจนะคะสำหรับกิจกรรม Event MC the Idol สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากตัวอุ้มเองเนี่ยมีโอกาสมาในฐานะของวิทยากร เป็นพิธีกรมืออาชีพที่ได้มีโอกาสไปลงสนามจริงมาแล้ว แล้วมาแชร์ประสบการณ์กับน้อง แต่ไม่นึกเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยก็จะได้มาเป็นนักเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ และกิจกรรมนี้เนี่ยมันดีมากๆตรงที่ มันทำให้เราได้รู้ว่าศักยภาพของเยาวชนของไทยมันมีอีกเยอะมากๆเลยค่ะ น้องๆบางคนยังไม่เคยไปลงสนามจริงนะคะ แต่ว่าวิธีการพูดทักษะการนำเสนอต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งน้องได้ลงสนามจริง และน้องเป็นตัวแทนของคนไทยหรือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัด และนำเสนอเรื่องราวต่างๆของจังหวัดให้กับแขกบ้านแขกเมืองไม่อายใครแน่นอนค่ะ อยากให้มี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมาก แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะอุ้มจะมาร่วมกิจกรรมอีกหลายๆปีเลยค่ะ
Good morning, everybody. Welcome to Event M C Idol Naresuan University twenty twenty-four, supported by T S E P Thailand. And we're actually engaging in uh, looking for the best talent of Thailand to be the M C. M C is very important part in the event industry. And we got collected ten best performance of M C today. They came from all over Thailand and they will compete today for the best prize. Thank you so much for all our sponsors for today. Ingenious International, Anantara Siam Bangkok Hotel, Four Points by Sheraton Bangkok Sukhumvit, Madam Fin, and Avani Pattaya Resort.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนทิราทิทโสนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้องน้ำอิงก็ได้รางวัล Popular Vote ประจำปีนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ และต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ส่งนะคะ ก็คืออาจารย์เอหรืออาจารย์ทิติมานะคะ ที่ส่งให้หนูได้มีประสบการณ์ในการแข่งขันค่ะ ถือว่าครั้งนี้เป็นเวทีแรกที่หนูได้แข่งค่ะ ถือว่าครั้งนี้หนูภูมิใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะไออาชลมาหลักทองนะคะ วันนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดสปอนเซอร์ใจดีไปนะคะ จาก ที เซ ของเรานั่นเองค่ะ เรารับรองว่าปีหน้านะคะไอไอจะมาคว้าอันดับหนึ่งให้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ผักบุ้งนะคะ จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งวันนี้ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีเซปนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ต้องบอกว่าใครที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้ความรู้ไปอย่างเต็มที่แน่นอน ซึ่งปีหน้าถ้ามีจัดอีกก็อยากจะฝากทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับจ้าจารุศึกษานะครับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน MC Event The Idol สองพันยี่สิบสี่ นะครับจ้าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับในปีหน้าถ้าหากมีการจัดกิจกรรม และแน่นอนว่าการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจาก ที เซ ครับก็ขอขอบคุณ ที เซ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรามารับประสบการณ์ดีๆและไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าครับสวัสดีครับ